คลิปนี้นะครับจะทำการ เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างโคมไฟนะครับโคมไฟหน้ารถนะครับ ของใหม่กับของเก่านะครับ ระหว่างโคมไฟของรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ ที่ใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ กับ โคมไฟหน้าที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ว่าจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ โคมไฟนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นโคมไฟที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็คือ เปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับ ว่าความคมชัดของแสงนะครับ จะแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับ เปรียบเทียบแสงที่ส่องมา โดนขานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โคมไฟที่ ใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ แสงที่ส่องมายังขา ประมาณนี้นะครับ สังเกตได้ว่าแสงของอันเก่านะครับ โคมไฟอันเก่านี้นะครับจะ ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ก็คือแสงกระจัดกระจายนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยชัดนะครับ ส่วนโคมไฟที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ แสงจะคมนะครับ เห็นจากเส้นตรงนี้นะครับ คัตออฟจะคมมากเลยนะครับ อันนี้จะไม่ค่อยคมนะครับ ก็คือ คัตออฟไม่คมนะครับ แสงจากด้านหน้านะครับ อันนี้เป็น ฝั่งที่เป็นโคมไฟเก่านะครับ สังเกตแสงจะ การมองเห็นนะครับจะ แตกต่างกันนะครับ ไฟหลอดยี่ห้อเดียวกันนะครับ สังเกตดูได้นะครับ ความคมชัด สรุปได้ว่านะครับ โคมไฟนะครับก็มีผลต่อการมองเห็นนะครับ อันนี้เป็น ไฟต่ำนะครับของรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ อันนี้ฝั่งที่เปลี่ยนโคมนะครับ เปลี่ยนโคมมานะครับ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นโคมไฟที่ ติดมากับรถมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ สรุปได้ว่าโคมไฟก็มีผลต่อการมองเห็นนะครับ เราซื้อหลอดไฟมานะครับ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นหลอดไฟยี่ห้อเดียวกันระหว่างโคมไฟหน้าไฟต่ำนะครับ วิสัยทัศน์การมองเห็นแตกต่างกันนะครับ อย่างชัดเจนเลย เหมือนโคมไฟของอันเก่านี้นะครับ มันก็คือ แสงจะกระจัดกระจายนะครับ จะคัตออฟไม่คมนะครับ แสงกระจัดกระจายคัตออฟไม่คมนะครับ ก็มีผลต่อการมองเห็นด้านหน้านะครับ ก็คือว่าหลอดไฟยี่ห้อเดียวกันนะครับ การมองเห็นแตกต่างกันนะครับ นี่ก็สรุปได้ว่าโคมไฟมีผลต่อการมองเห็นของวิสัยทัศน์การมองเห็นนะครับ ก็คือว่าเราซื้อหลอดไฟในราคาเท่ากัน แต่การมองเห็นไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับโคมไฟของเราด้วยนะครับ ว่าใหม่หรือเก่านะครับ